แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่าคงต้องใช้เวลาให้เธอลืม ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ แต่เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้แต่ไม่อยากขอ ที่จะขอก็เพียงเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจถึงจะเป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมใจ ให้เธอ ฉันก็ว่าลึกในใจว่าเธอจะเคยเป็นถึง คงจะเป็นแค่ฝันลอยลอยสักวันหนึ่ง คงมี วันเวลาที่หมุนเวียนไป นานก็เร็วกว่านี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เราได้เจอ ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้แต่ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจถึงจะเป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมใจให้เธอ จ้า อ่ะ อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจถึงจะเป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอเพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจถึงจะเป็นของเธอละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไม่สมที่แสหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ
ขอบพระคุณมากจริงครับ จ้าอุ้ย จ้าอ่ะขอบคุณฮะคืนไหมเนี่ย อ่ะคืนด้วย พี่จ๋าครับ น้องไม่กลัวแบคทีเรียในตัวพี่บ้างเหรอครับ จ้า พาพาพี่ไปอาบน้ำแล้วก็ ไปจริงด้วยนะฮะ นะฮะก็เพลงของพี่ชายยานพัฒน์นะฮะก็หยิบเพลงเขามาร้องบ่อยนะฮะแต่รอบหน้าจะหัดการเวลามานะฮะ พูดเลยว่าฟังไปประมาณสามรอบนะฮะถ้าเพลงปล่อยออกมา ไม่ใช่ว่าไม่ฟังเพลงนะเอ้ยไม่ใช่ว่าไม่ฟังเพลงเพื่อนนะมันไม่มีเวลาฟังเพลงจริงๆนะฮะ นะ
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไป วันเวลาจากเพลงนี้ไป
นึกว่าจะร้องจนจบฮุกซะแล้วเลยจบท่อนจบเพลงซะแล้วนะ อ่ะนะฮะก็ เดี๋ยวเรารอบหน้ารอบหน้ามาลองนะใครเวลาฟังเพลงเมื่อไหร่เพลงที่ร้องปัจจุบันยังจำเนื้อไม่ได้เลยนะฮะ อืมนะฮะก็ เขากำหนดเวลานี้ไหมเนี่ยถ้าหมดเวลาบอกนะฮะถ้าจะหมดเวลาบอกได้เลยนะฮะนะ พูดเลยวันนี้พูดพูดพูดเยอะมากนะฮะไม่ได้พูดนานมันอัดอั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ไปต่อ เพลงเร็วอีกสักหนึ่งเพลงดีกว่าเดี๋ยวเพลงนี้จบเดี๋ยวอยากจะ เล่าประสบการณ์การเรียนให้ฟังแล้วกันนะจ๊ะ เพลงสนุกกับเพลงนี้เลยชอบก็จีบครับ